มาชม่วมมเนาะมอนี้กมาทบทวนานะครับของในรายการได้สยามนะครับเนาะมนใ้กาเป็นวันที่สิบสี่เดือปีอซวิเครับข่าวมาอู้กันหัวข้อข่าว้านได้ลองนะครับเนาะมนี้กามีทั้งข่าวอันลองปล่อยนะครับเนาข่าวอันมาห้อนอันข่าแห้งหนึ่งทุียีเดียตั้งคุนี่กังเจอเล็กคุณฮิบปล่อยกันเลยคุเอาหวานเอาเมืองเล็กคุเอาปล่อยเอาลามกันเลยนะครับเนาะแ้อทังข่าวหนึ่งก็เป็นข่าว อ่ามื่อนี้ตัดปลิกเยนี่ค่ะเนาะตับปางเช้าปลิกเยอันห้องว่าลุมลุมเยนี่คะเนาะอันอยู่ไว้ตีน้องมันตรงวิ่งาเีมง้ปะองนั้นถูกจุ้มยิบกองกลางเช้าคือกับปึดยืออ่าเลยลูดตายนําและภัยเลยใหม่ตัปลิกเยปลิกมาตีน้องมันนี่ะเนาะอ่มือนก็ข่าว่มาอุลหันข่าวหรือโซเชียลมีเดียนี่ะเนาะอ่า วันตั้งหันถึงกันก็ตั้งน้ำตั้งไหลนะกันเนาะมันก็ก็หลัดลีมันก็ก็หลัดอ,อ่ะครลีนี่ค่ะหันข้าวเลยปุ่นงออกมาก็มือหนังข้าววะนะกันเนาะพอเป็นเพียงข้าวเขาจะเคยวุ่นว่าปล่อยล้ำขำฉัง่งขำจังปล่อยฉังงฉ่งร้องสั่งจ้างซช่เลยนะกันเนาะขำขำร้องขำจังซช่เลยเขาขยี้มือเลยก็มันปุ่นขิงปุ่นยำนะนะนกันเนาะแล้วก็

อ่าหลายเมืองนะครับจอดตูต้องลุมผ้าเนยครับเนาะในสิจังหวะในวัชผักน้องเขาในครับในเมืองหุ่มตุ้มก็เขาออกมาโมเลกอ้วนอันนี้ครับจทุกย้อนตีมุคลคุณสีชันคัดอ่าต่อสู้อ่ามันยึดอันน้ำหนัดก็มีอันจุ่มอันเห็ดป่อยเห็ดลามป่อยสองล่างอันบ้วนทางก็อันเอาป่อยเอาลามแบบที่ก็มีน,ะะนะะี่ครับเนาะย้อนปิดไตคันมัน เีสาตั้งป้อยกินป้อยหรือลองพิงทุงเจ้าคตอใแนมันกลกมาต่มือปาดผูบันหมอนเยในคณะกล้กาในขายำหรือมือเหลียวในเข้าขาเราป้นมาเงียเอาในคณะอ่ว่าเฮ็ดว่าในคณะเข้าาเฮ็ดมีใครใครลุกฉ่่งหรือใครลุกใจเข้าขหนึ่งลงหนึ่งสกานข้นหรือวัดหนือแก้ก็เฮ็ดอะไรอยู่ก้กาอย่าปเป็นป้อยังป้อยอย่าป้อยลุงด้นในคณะ ด้วยบานด้วมือด้วยขาด้วยเงาผ่องแอมคำจะไมาช่เตี้ยาขาดหลังกันเก่าแน่นเนาด้วยการมือเหลียวสัมปินจึงนั้นเตะดในขันอ้วน,นหลายๆเจ้าคือปืนได้ปืนตันฮิตป้อยเล่าของขัมือเหลียวน่นขันอ้วนปืนกลุ่มสั้นขับมันยึดอนาน้ำนั่เ,เอาเอาตาอยู่ตาก,กินก่อนในขันอ้เอาตูวลวดก่อนตันวัวตั้งเกี่ยวตั้งหมุนเนหงาลองอ่าใครลูกใจลูกฉางเฮาหนึ่งผ่านลึงคำพราหของเจ้านั่นในขำเม็ดก็ไรขันเนาะ ย่าให้เลยเป็นปุ้ยเป็นน้ำน,นี่ก็เลยค่ะขำนิดขำซ่งนคะครับเจ้ากรมเมื่อในกองเขาเลยเปงเหี่ยวเข่ามาในเว็บไซต์ของไตแล้แล้วเลยเป็นเพไว้นี่ครับเนาะเมื่อในกอีตับซึกอ่ปลีกมันถูกจุ่มยิบกองกังอุ้ยรีปวดห้องในกบพื้นยื้อนี่เขาเลยลูดายตั้งน้ำสีไภ่เลยไม่กว่านคะครับตีละหลานนะครับขามานด,ด้วยเที่ยงกองเขาในขะเนาะ อ่าตับลิกมันนจวิงลาซิวถูกอ่าและอ่าถูกยื้อและภายปลิกมันรูปตาย14ก่อวันไหนนะครับมื้อในวันที่อ่า10สลืนปี2021ลืนสีล่อง14ค่ํานะครปีใต้2 1ปาก1ินนี่ยามกลางเลย7:00นนั้นจุมยิบกองลางเจ้าคือปุยตับลิกมันอ่ามันมีไว้ติวันหนองมวนตรงวิงลาซิวอ่าจึงไ้ปหว่วงนะคเนาะ ตกชุ่มกว่าสิบสี่เกานะวะไหนปลิกเย,ย่เลยตกชุ่มกว่าสิบสี่เกานะวะไหนย้อนตับซึกปลิกมันอันมีไว้ตีวันหนองหมอนถูกตึกยืแเหล่ผ่าปลิกมันตกชุ่มกว่าสิบสี่เกาะป้าผูกกวนตับปลิกมันนะครับนะอ่ำกะกวนเนื้อนา hơn ปลิกมันก็ตับกวนเนื้อนา hơn อันอยู่ไว้เนื้นอตับปลิกมันนั่นก็ถูกหมัดเจ็บกว่าห้าก็หายหลายกว่าสองก็ นะครับเนาะตับปลิกมันก็ถูกไพ่ไม่กว่าตั้งมดในวันไหนนะครับคุณในพื้นที่ก็อหนึ่งลาดว่าหนว่าขับตูตายปลิกมัน14ก้อนนั่นนะครับอันตกะซุ่มกว่านี่บางตึกนั่นไล่หันเขาเอาขับตูกว่ายาตับเอ่อเอากว่าพ้องยาตีอ่าตับซึกมันวิ่งลาซิววันไหนนะครับกำพองก็ลาดว่าจุ้มยิบกองกลาง อันเขาตึกยื้ในตับซึกปริมาณทีน่นองหมอนนั่นเป็นซึกที่ในอีเอ็มเ,เ,เ,เอ็นดีอีและอีอีนี่เนาะวันไหนสีตาวันไหนสีตาอ่าภายไม้ไอเกียวในเนาะภายปืนเผาตับซึกที่ในอีซัมลาติภูเขาว,ว่า กวาดปือ,อัมกับสืบกคนซึกอันตุงหนึ่งอยู่ในปืนตีแล่ลองตับปริมานที่วันของมอนันถูกพุดยืนในจ,จ่องใจจุม้มทีนเอี๊แลแ่เอ็มแอนทีอีแลนี e ล e อีหื้ออนนั้นเขาขำไปจังยิงยันเป็นนักการขณะยันตัวกับสืบหมุดจุ้มขำไปไหลไปเลยไว้สีตับปริกมานถูกพุดยือเย้าซึกมันกว่าก,ากดทัดจอม จงตังวันนองหมอนสีอ่าปรจอมวังฮือมินนี่แค่หนออ่าซึกมันเอาฮือมินสองล้ำสีเหลียบปั่นวิ่งลาซิวตั้งเพวันน้ำป่องนี่แค่หนอตั้งวันน้ำป่องก็ไหลยินเสียงกลองแตกอยู่วันไหนนี่แค่หใน,น,นพื้นที่อ่าจุงใต้ปอดห่องในมีจุ้มอวยหลีซึกปอดห่องสามจุ้มตรงหนึ่งกว่ามา้านี่แค่หนอ จุงเอีแล MNT อีและ EE ต้งนึงกว่ามาอยู่และโฮมปาจุมปาติมาจุจงใต SPP e นะครับต้งนึงกว่ามามากว่าจอมมาจอมันไหก็ได้ยินข่าหาต่างไว้จังไหนี่คอันไหนมือเลียวอ่าลองนึงกวันเมืองพวกให้กัดเย็นนี่คว่าที่ยู่กลางแลตั้งซึกมันก็ปุ๊ดยีกันสิ นก็ตั้งบปีนคู่บีณชิกเกาก็พยายามหาเงิงในเมืองห่นตุ่มเลยในนอกมืองตั้งหลุมฝาเลยขนเมื่อใน่ก็เขาเขาว่าผ่านบิ่น้องเขามีขนาใดหนึ่งนี่ขนาดเม่อตอนบิน้องเขาขิดนหน้าผ่านใจสีอ่าสิบอื่นเพนะดที่ตามสับตะไคร้เันซ่องขาวใต้สยามข่าวเขาตั้งเพจบุกหลยยูทูบในขในวันมื่อในกาีเม่างไหนะครับมครับ